นั่งท่ารุ่นกันต่อครับนั่งท่ารุ่นกันต่อ เบื่อเออนี่ดำดีๆพี่ เรียบร้อยครับฮักเลย หัวเรือ นี่ครับเปิดมาเลยตัวแรกพึ่งตึงไม้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ตายกับตายไม่ตัน
ปัดมัดครับ
โดนครับ
ทำยากนะ ถ้าไม่เอาน้ำออกคือว่าอันตรายมาก
นี่ครับ
ใครเคยโดนก็คอมเมนต์มาได้
หนังรุ่นปลายขั้นกันตอนนี้
จุดหมายครับอยู่นี่
ครับบรรยากาศตอนเย็น
เวลามากคือ ตลอดคือกัน ใต้ปล่อยกระต่าย
ครับไต่โดนเลยครับไต่ใส่ มาเลยครับ
ได้เลย
โดนเลยครับ
ได้เลยครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับโดนเลยครับ ไต่หมานทำงานแล้ว
ตัวได้โชว์ครับ
เค
ตัวได้โชว์ได้หรอ มาเลยครับ
มาเลยครับ
มาเลยครับท่านผู้ชมบินมาเลย นี
นี่ครับมาแล้ว
่ มาแล้วครับโต้หน่อยครับ โต้อยู่ไหนวะ
จานบินครับจานบิน
นี่ ไม่ได้ครับท่านผู้ชมต้องตัดหางก่อน
อันตรายครับอันตรายอันตราย
อะไรครับต้นที่อันตรายเดี๋ยวซับไปเลย นี่เดี๋ยว ซับแบบแล้ว
ได้
อยู่ไม่แน่ครับ
ทางดีๆคือให้เอามือจับกับเสียงมัน
ยาครับยาครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่คาดครับ
นิ้วเองกับเรามัน
มันเลินนี่เดี๋ยว
บนนู้นก็ได้บนด่านนะ
ได้นะ นี่ครับท่านผู้ชมส่วนที่อันตรายเข้ามา เป็น
นี่ครับครับคนนี้
ตูกตีครับ
รำครับ
<laughs> ตกปลาไม่นุกครับ บานกันรถไม่ได้แต่ว่านี้ น่าว่าคืนครับท่านผู้ชม
คืนครับคืนนี้นะว่าไปเกิดครับ
ไปเจอเข้าอยากพัด
หนูกับผมหนูก็มาแล้วนึ่งลำไม่รู้ใครครับ อาจจะเป็นที่มันนักตกปลาด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าอ้วนนะครับ
<laughs> ไม่น่าจะอ้วนกับตรงนั้น นี่กับคันไว้ๆแล้วนี่ไต่ก็ทำการ
ร้อนครับ ร้อนในเซียว
นี่ครับนั่งเฝ้ากันเบ็ดกันต่อครับ หมายสวยครับหมายข้างเขา นู่นก็จะมีคนเดินตกปลาอยู่ครับ ไต่ก็ทำการต่อ
เยอะหมดเยอะหมด
นี่ครับผม โดนมาเลยครับ
ตัวอะไรครับจาน
มาเลยครับ
งูไหมครับ บอกเดียวครับ
เอาไปทำไรได้มั้งครับตัวนี้ใครรู้บอกที่
เรีย ตัวอะไรครับมันคือปลาใช่ไหมครับ
หู้ไม่เลย จับเลยที
เฮ้ยไม่เอาไม่จับตัวอะไรครับคนว่าเรือ
หู้ครับ
งูครับไม่ใช่ครับ
กับตัวนี้ครับไต
มันคือปลาชนิดนึงนี่เอง น้องนี่ปลดเอ๊ะ หันปลดมา ไม่ใช่งูไม่ใช่งู
มันอยู่นาทีคลาดนะเถอะ
มันย
หยอดจากไหมเตย
ังขีบแล้วก็ยังห่างกัน เช้าเหรอ เงี้ยวจังวะ มันคือปลานี่น่าวะ
ปลาแต่ยังแต่ว่าปลามาลง
เดี๋ยวมันหูเลยเหรอวะ นี่ครับ บ้านผมก็อยากว่าปลามาลงวะจังวะ
มาลงกับ
เตือนไม่รู้อยากว่าปลาเลยใครรู้ว่าคอมเมนต์มาได้ครับ
มาลงปลาไหลปลาไม่รู้ได้จุ๊บ ใช่
ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกปลาอะไรนะครับผมแต่ดูหน้าตามัน
คือว่าผมเสียวครับแต่ว่า
หน้าตามันตะมุตะมิมากครับ
ผมแย่ครับ น่าจะนี่ก่อน
<laughs> ผมก็แย่ครับผมไม่กล้าปลด ทำไมดีวะ สับเหรอสับครับ ขอตัดภาพเลยกัน
ชูดครับ
สับตะบิดครับ
ไม่ได้สับหัวปลาครับ
เอาตะบิดออกแล้วก็ปล่อยครับ ปลานี้น่ากลัวเกินครับเอาไม่ได้
ไม่มันไม่ครบกับแต่ว่ามันลักษณะมัน
สามารถน่าเกลียดน่ากลัวยังไม่รู้อ่ะแต่บางคนน่าว่าตะมุตะมินะผมไม่แววตาอีกเดี๋ยวน่าดูเนี่ย เก็บวันนี้ก็บรรยากาศตามนี้เลย
ไปเร็วครับ
ฝนกับอะไรอยู่พี่
คุณมานั่ง
มันนั่งชิวๆกันดีวะ นี่ครับของผมตรงไว้2 คัน คันนี้แล้วคันนี้ครับ
โดนไหมครับ
ตอนนี้มาน้ำประมาณ3 ค่ำ น้ำ3 ค่ำครับน้ำกำลังไหลเชี่ยวเลย โอเคครับผม นี่ ข้างนอกออกไม่ได้ครับนู่นครับปลาเกาะ มันจะขาดแบบนี้
นอนอยู่บ้านครับ
ต้องอยู่ในคลองครับ <laughs> ต้องอยู่ในคลองอย่างเดียวครับผม ไปอื่นไม่ได้เลย อู้น้อยเอาลาวเอาลาว อู้ขากล้องครับตัวนี้ ขากล้องครับผม อุ้ยนั่นมาแล้วตัวอะไรครับ
ดุกครับ
ตัวอะไรครับ
ดุกครับไม่ดุกว่าเบนครับ
มา ว่าดูว่าบีนะครับจังหวะนี้
น่าจะเบนเราในนี้ก็นี่
มา
อุ้ย
อุ้ยไม่ใช่ครับ โดนเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รุ่นในเรือพอดีครับ
<laughs> รุ่นเรือพอดี เรีย ดีครับรุ่นในเรือพอดีโอ้โห
รุ่นในเรือพอดีครับอย่างให้เลยครับผมปลัดนี่
อย่าให้ ผัดเลยครับ
ไม่ต้องปลดครับ
<laughs> อ๋อ นี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วยครับ
อุปกรณ์ตัวช่วย
นี่คือปลดปลาครับไว้สำหรับตัดเหนียงมัน เอาไป เดี๋ยวมาเลยตอนเคลียร์นะครับว่าเขาเคลียร์ปันปือครับดุกเล่ เคยโดนดุกเล่ก็คอมเมนต์มาบอกผมทีครับ
ผมครับ
ว่ามีอะไรช่วยรักษาบ้างหรือว่ามีอะไรช่วยแบบบรรเทาอาการเจ็บปวดบ้าง วันนั้นพบโทษไปทีนึงครับโอ้โห2 วันครับ โคตรทรมานเลย
ร้องนอนร้องอยู่บ้านเป็นก่อนครับ
ดุกเล่นี่นะครับ ตายยากสักนิด
อันตรายครับ บอกได้คำเดียวว่าอันตรายครับ
ตรายตรายนี่เลยตัวกัน
ได้อยู่แต่ว่าเวียนไปแล้ว
นี่วะ ดูครับไซส์1 กิโลได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
ประมาณ8 ขีด
ครึ่งโล ครึ่งโลได้ครับ
7 ไม่ถึงรู้ได้
นี่เลย นี่
ซามาโตอยู่นี่เลยครับ
อาจารย์เอ เห็นไปตู้เลยวะปวดเปล่าวะเนี่ย
เออวัดป่าพี่ว่าเนาะ วัดป่ายังนี่บ่
เตรียมการมาแล้วครับปวดเปล่านี่ มาเลยครับว่าเขาจัดการบันปือ
ปัญหามันอยู่ใต้เรือลำบากนักครับ
นี่ครับ ยังเป็นๆเลย รุดดีรุดในเรือเนาะ แต่มันจะรุดเชียงออกไปข้างนอกสักนิดเลยนี่ล้นน้ำเลย
ล้นน้ำ ขอว่ากับห้างน้ำมันจะขึ้นมา ถึงจะ
ก็ให้น้ำมันปักไว้ที่ขวดเปล่า
ปักเลยครับตัวนี้ มันอยู่ใต้เรือมันทำยากนี่ครับท่านผู้ชม
<laughs> ทำยากเนาะ ถึงมันตายยากแล้วได้ป่านี้ ที่ไหวรถนัว ไม่ได้ครับ ทำปืนดีอ่ะ ตุบวัวไว้
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวท่านผู้ชม
เดี๋ยว
พอน้ำมันปักปุ๊บก็บิด
บิดให้มันหักกับ
ให้มันหัก ปุ๊บ
มัน
ปักอะไรมา
ปัก
ก็บิดกับ
ขึ้นข้างบนวะ
แล้วมาบิดข้างบนนี้
ปักแน่นครับ
ปักให้แน่นก่อน
เดี๋ยว
เสี้ยวเต้นครับ
อ๋อ ครับ ตักขึ้นมาแบบข้างบนแกวไหมครับ จังหวะมัวๆไปนี่
อยากให้ผมเอา เดี๋ยวตักขึ้นมาตามข้างบนดีวะ ขนาดไหนมัน
นี่กว้างๆ
นุ่งตายก็ได้ นั่นเลยมัน แต่ว่ามัวๆนี่อยากกินนะ อะไรมัน มาเลยวิธีการเอาน้ำมันออกครับ
นี่ อยู่ในนี้คือมันบายๆเลยครับ
จะบับ คน บ้านๆครับ พื้นบ้านเลยนี่ แต่ว่าพื้นบ้านปุ๊บ ก็บิด
จะหักครับ
หักมา <laughs> ไม่เคยกินหักแล้วอ่ะ
ปวดเปล่ามัน ฉับเร่งเลย
ฉับเลย ปดเปล่าพบในลี่ครับนี่ไม่ใช่ได้เอามา ลอยมากับน้ำครับแล้วก็เอามา เผื่อไม่ได้เตรียมมาที่บ้านครีมก็ไม่มีอ่ะสุดยอดเลยเอาตัว
โตวะ
ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ถึงกับโต
ตัวดีว่า ก็ซับเลย นี่ครับต้องซับน้ำมันออกก่อน ปึ๊บปึ๊บ แต่ได้ครับน้ำนี้ confirm มาจากผมได้เลย ตู้มาเลย การตัด
เดี๋ยวน้ำล้างครับ
น้ำมันออก เลยน้ำครับ ยาวมาก ตัดเลย นี่ หยิบน้ำชูมาเลยที่
แป๊บครับ ยังไม่ฮักตี เข่งนั้นกำลัง
ปลายมันออกก็ได้นี่
แต่จับคือจับไม่แน่นครับ
โอเคแค่นี้ก็ปลอดภัยเลยครับท่านผู้ชม
ปลอดภัยเลยครับแค่นี้ครับ
แค่นี้ก็ปลอดภัยเลย
แค่นี้คือ ต้องป้าแบบอันสดมาครับถึงจะใจได้
เออ นี่แหละน้ำมีตัวยางอะไรมา ตัวยางให้ท่านผู้ชมได้ติเนี่ย
นี่ครับเป็นเงียงเป็นเงียงเลย
นี่เลยครับท่านผู้ชม
อันตรายครับ
นี่ อันตรายครับน้ำนี้แต่ว่าแตง มันจะเป็นเงียงเล็กๆแยกออกมาแล้วครับ
เมื่อเลื่อยกับเมื่อเลื่อยเลย
ลักษณะเหมือนเลื่อยเลย โอเคแค่นี้ก็ปลอดภัย ตามดูตัวต่อไปครับผม จังหวะนี้ก็เงียบ
หลังจากหนังมาอยู่นานครับโดนมาเลยครับ นี่กับตากฟ้ามือเลย หม้อหลอดครับหม้อหลอดยักษ์ ตัวนี้นัดดุนน้ำเลย หลังจากที่หนังอยู่ตั้ง3 ชั่วโมงครับ
ไม่จงแล้ว
3 ชั่วโมงครับ นี่ครับนี่คือสัญญาณเตือนกลางคืน อย่าดังไปนี้ครับ หนังยิ้มอยู่เลยครับตอนนี้นี่ครับผม สรุปผลงานตัวนี้
ย่อยครับ
มีมอลอดตัวหนึ่ง แล้วก็เบนดุกเล่1 2 3 4 5 5 1 2 3 4ดุกเล่4 เบน3
ดูสิ มีตามแบบมาลดครับ
โอเคครับผมกับ ก็
ยอด
ฝากไว้ตอนนี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับอาจจะบางที่ออกไปเล่นเที่ยวทุนลาวอาทิตย์หน้าอาจจะครับถ้าลมดี สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตามนี้ครับ